ทำไมคะแนนเทอมนี้ถึงแย่แบบนี้เนี่ยนี่ฉันส่งคนหรือส่งควายไปเรียนเนี่ยทำไมถึงคะแนนถึงห่วยแบบนี้ พ่อแม่ทำงานเหนื่อยรู้ไหมส่งแกเรียนนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะตั้งใจเรียนหน่อยสิมัวแต่เล่นเกมไม่ตั้งใจเรียนใช่ไหมดูลูกข้างบ้านดิเขาเรียนเก่งจะตายหัดทำเหมือนเขาบ้างได้ไหมจะได้เป็นหน้าเป็นตาให้พ่อแม่พ่อแม่จะได้ภูมิใจบ้างเทอมหน้าต้องตั้งใจเรียนแล้วก็ทำให้ดีกว่านี้นะเข้าใจไหมคุณพ่อคุณแม่เคยพูดกับลูกแบบนี้ไหมคะยิ่งเวลาที่ลูกเขาได้คะแนนน้อยนะคะเราก็ควรจะยิ่งให้กำลังใจเขาค่ะเพื่อให้เขาจะได้รู้ว่าครั้งต่อไปเขาควรจะปรับปรุงตัวยังไงนะคะไปดูคำพูดที่ควรพูดกันค่ะแม่ว่าหนูคงกำลังเสียใจที่ผลคะแนนออกมาไม่ค่อยดีใช่ไหมคะแม่เห็นว่าหนูตั้งใจพยายามกับการสอบครั้งนี้มากๆเลยนะไม่เป็นไรค่ะลูกถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะเทอมหน้าเอาใหม่เราจะได้รู้ไงว่าครั้งหน้าเราควรจะเตรียมตัวสอบยังไงเราควรจะแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงตรงไหนแม่เชื่อว่าการสอบครั้งหน้าหนูต้องทำมันได้ดีกว่านี้แน่นอนแม่เป็นกำลังใจให้หนูนะลูกคุณเป็นพ่อแม่แบบไหนคะแบบที่หนึ่งหรือ